สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับมื้อนี้ เลือกงามยามดีมือเลขออกได้มื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเลขรถนำ <laughs> วันที่16นะครับมิถุนายนนะครับ2568เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ลูกค้าเซลอุ่มนะครับของคุณแม่อรุณี ครับอยู่บ้านอีปาดตำบลอีปาดอำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในโชว์รูมนี่แหละใกล้ๆโชว์รูมนี่แหละนะครับ เป็น L5228 ครับ แม่เพิ่นเอา L3608 DT ตีเทิร์นพูนปลาเดียดเอาขึ้นทั้งรถแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บ่ฮู้รายละเอียดนะเพิ่นว่าเพิ่นเทิร์นจังใดนะครับดาวจังใดนะครับพูนเสี่ยวอุ่มกำลังอันนี้อยู่ <laughs> กำลังเซ็นสัญญาอยู่นะครับ ผานนี่เพิ่นเอาเป็น 245F Heavy พัดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด <laughs> ไถลึกยังแกนโลกเลยตัวนี้ โครงเดียวกันนะครับกับ L ไอ้กับอัน246นะครับ โครงเดียวกันเลยแต่ว่าตัวนี้มี5ใบนะครับ 245F มันบ่บอกว่าขนาดป่องมันเท่าใดนะครับ ว่าสิเบิ่งให้เพื่ออยากไปแปลงผู้ที่มีพาน6นะครับ เพิ่นบ่บอก เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเซลกาสิ ถ่ายรีวิวสิบอกราคาป่องราคาใบพานเพื่ออยากไปแปลงนะครับมาสั่งเอา ตัวนี้นี่มันบ่บอกมันบอกแต่รหัสผ่านนะครับ 245F บ่บอกนะครับ พานนี่เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับบ่แม่นของตาสร้างแล้วเด้นะครับเป็นของคูโบต้าเด้บัดนี้มาทาน <laughs> นะครับ ใส่กับ L52 L50 ได้นะครับ โรตารี่เป็น RX 184F Power นะครับ มาทานคือเก่า <laughs> เพิ่นเอาลงมาแล้วนะครับเป็น Power 184F Power กับบ่ Power กับตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับราคาซ้ำกัน ครับเขาทดรอบลูกค้าถามมาว่าทดรอบนี่รอบเร็วหรือรอบช้า กำลัง แรงมา PTO เพิ่มขึ้นนะก็รอบก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับ
ออกรถใหม่จี
<laughs>
คันใหญ่กว่าเก่าอีก
นั่น ออกรถใหม่บ่แล้วว่ะคันใหม่กว่าเก่า คั <laughs> นใหญ่กว่าเก่า <laughs> เอาเดี๋ยวเชียวกาสิพาไปเบิ่งคันที่อีแม่แล้วเอาตีเทิร์นนะครับ นี่เด้อเลข77054 <laughs> ผ่านตัวเก่าเราเป็น2โอ้บ่เป็นของอันนี้นะครับแต่ก็225 อีโปนั่นแหละนะครับโรตารี่ก็เป็นตัวสยาม อิมพลีเมนต์อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหลีกรถเพิ่นก่อน รถมานะครับพูนโรตารี่เพิ่นถอดไว้พี่นะครับ RX 184F Power ตัวนี้ก็ เปลี่ยนชื่อใหม่ให้กันนะครับบ่แม่นของตราช้างแล้วนะครับ เป็นของคูโบต้าคือกัน นั่น สติกเกอร์ก็มีขายได้ครับ <laughs> ผู้ใดใส่183อยากใส่เปลี่ยนเป็น184นะครับมาทานที่เขา เซลกาบ่รู้ว่าอันเพิ่นเทิร์นได้เท่าใดนะครับน่าจะ200,000กว่าอยู่ดอกนะครับเป็น3608รถเพิ่นก็ยังถือว่าโอเคอยู่เด้นะครับ14-15 ปี ปวดนะครับคลัตช์บ่ทันได้เคยตัดนะครับ เครื่องบ่เคยแกะ เฮาเบิ่งจากฝาสูบบ่เคยเปิดประเก็นบ่เคยถอดนะครับ เอาคันเก่ามาดาว <laughs> ข้างหลังก็ยังโอเคอยู่นะครับบ่มีห้อยหัวห้อยซึม นี่ <laughs> ครับเอาลูกค้าท่านใดที่อยากตีเทิร์นนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์ใหม่มาไว้ใช้งานนะครับ บ่ว่าสิเป็นรุ่นใดนะครับ34 36ครับ47 40ได้เบิดนะครับ เอา50มาเทิร์น52ก็ได้นะครับทางงวดยังบ่หลาย <laughs> บ่มีปัญหานะครับมาทาน นี่ ครับเฮ็ดคืออีพอเราก็ได้เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าประวัติดีบ่คนค้ำบ่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเซลกาจะไปถ่าย รีวิว 120X ให้เบิ่งนะครับอยู่โชว์รูมมาแล้วนะครับ โกปานหานคือกัน ประมาณนี้แหละนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า นะครับวันที่21นี่จัดงานอยู่บ้านผักแพวนะครับวัดบ้านผักแพวตำบลผักแพวนะครับอำเภอกันทรารมย์นะครับเรียนเชิญนะครับไปเบิ่งหมอลำสิงน้ำกัน <laughs> ไปเต้นหน้าฮ้านนะครับ <laughs> นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ไกลนะครับเบิ่ง YouTube เซลกานะครับเชิญนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ